มิวนะครับ สวัสดีชาวเฮียย่านครับ <laughs> นะครับ
วันนี้อาจารย์หนุ่มนะครับจะมาเปลี่ยนเสียงกลองใหม่ครับ
โทน
ทดกลองใหม่ครับ
กลองใหม่พอดี เฮียย่านมาเองนะครับหันไปหาเฮียย่านนะเฮียย่านมาเองมือนี่
สวัสดีครับ
พอดีเลยกะเลยส่วนกันเองเพราะว่าผู้หนึงเฮ็ดผู้หนึงต้องจูนเสียงนะครับผมก็เลยถือโอกาสเลยพอดีเฮียย่านมานะครับ เมื่อกี้มันสูงนะที่นี่เสียงมันสิเปลี่ยน มันจะต่ำลงมา
นี่
แล้วก็เข้ากับมาจูนต่ออีกนะครับ นี่ใบแรก นะครับ เราจะไม่ให้มันสูงมากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญมอลัมอีหลีนี่เฮาสิมักก็คือท่อนค่อนข้างเสียงท่อมนี่ มันก็ค่อนข้างจะสูงเติบในยานโทนเสียงนั่นๆนะครับ แต่ว่านี่ผมสิเปลี่ยนโทนนะครับ ก็คือซัดเทนหางสิถอยลงไปจังหน่อยนะครับ ตัวนี้คือแกง
เนาะมันเปลี่ยนแปลงหน่อยหนึ่ง
ครับแกงคือฐานมันท่อมซีใบย่อมรับอยู่พี่ยันว่าค่อนข้างสิ คนก็ค่อนข้างเฮ็ดยากอยู่เลยครับ
ครับ
ถ้าท่อมซีใบนะครับก็คือค่อนข้างจะเฮ็ดยากนะครับ อันนี้มันเป็นสูตรไผสูตรมันผมนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ตายตัวนะครับว่าตายตัวนะครับเมื่อกี้มันสิเป็นแปลงๆเนาะ
แม่น เออ เออ
มันสิฟังแล้วฟังง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้จะฟังง่ายขึ้น ชัดเจนเยอะ ตัวนี้ยังเหลือนะครับ เฮ็ดจังไดก็ได้ครับให้มือมีเขามีง่ายนั่นล่ะ
แม่นครับเดี๋ยวมันจะเป็นแกว่งๆคือบางหันนะอาจารย์หนุ่มบาเนาะ
ครับ บาง คนจะชอบแบบว่า มือกลองหลายๆคนมักจะแบบเอาหูเจ้าของเป็นที่ตั้ง แต่ว่าบ่ได้คำนึงถึงว่าหน้าบอร์ดหรือว่า sound engineer เขาสิมีความรู้สึกทางไหนด้านหน้ามันบ่พี่ยัน
ครับ
ก็คือสมมุติว่าเจ้ามักปองนี่แต่มันมีผลเสียคืออยู่หน้าบอร์ด พอปองแห้งปุ๊บผู้เฮ็ดยากบ่ยากแน่นอนครับ
แม่นครับ
มีผลแน่นอนนะครับโอเคทอฟอทอมนะครับ
เออ
เสียงกวนสิถอยลงนะครับทีนี้ จับเหมือนเดิมนะครับที่นี่ snare นะครับ จริงๆ snare บางคนอาจจะมักปอง
แม่นครับ
โทนสูง
ครับ
แต่ว่าเที่ยวนี้เฮาเพียงคาดชิดหลายไหมครับพี่ยันครับ
ครับ
ผมก็เลยสิเปลี่ยนโทน เสียงกลองให้น้องบิวกับของเฮียย่านพร้อมนะครับลองเบิ่งว่าโทนนั่น
ครับ
มันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวลองฟังเบิ่งครับพอใส่ดู
เออ
มันจะไม่กวน
เออควรนะครับเนาะ
เนี่ย รับรองว่าเที่ยวนี้พี่น้องสิได้ยินโทนกลองแบบ เสียงจะเป็นแบบตัวใหม่แล้วนะครับ
เออ
โทนกลองจะเปลี่ยนไปนะครับที่นี่
เออ
นี่คืออีกโทนหนึ่งนะครับก็คือ <laughs> เมื่อนี้รอบที่21นะพี่ยัน
ครับ
เสียงกลองต้องบ่คือเก่าผมสิพยายามแบบถ้ามันเฮียยันมากเพราะว่าอย่างหน่อยก็สิมีคนเฮ็ด
แม่ครับต้อง
ซอยกันนะครับคือสิเปลี่ยนโทนมัน
ครับ
จริงๆมือกลองเป็นผู้จูนก็ได้หรือว่า ซาวเอ็นมาจูนก็ได้นะครับแล้วแต่เขาต้องคุยกันพร้อมกับมือกลองนะครับแต่ว่านี่คือโดยมาก
ครับ แม่นครับ อืม
ซาวเอ็นจะจูนให้เรียบร้อยนะ นี่คืออีกโทษหนึ่งเลยครับ
เออ
ที่บอกคือกัน
แม่นแม่น อ่า
เรียบร้อยครับที่นี่
โอ้เสียงดีอยู่ก่อน
มือแรงลองไปฟังมือครับว่าโทนเสียงถี่เฮ็ดมือนี่กับเฮยันมือแรงพี่น้องลองฟังมือครับว่าโทนเสียงกลองจะเปลี่ยนไปมากหรือหน่อยแค่ไหนลองตามเฮยันในเมืองตอนเรามีเสียงครับตามไหมครับผม
ครับ ครับ แม่นครับ ครับผม ครับผม
โอเคเรียบร้อยครับ
โอ้อาจารย์หนุ่มสุดยอดครับ
เรียบร้อยแล้วผมก็ลงวิดีโอนะครับ
สาวกอง จากหนากองเปลี่ยนเสียงใหม่เลยครับ
ลองมา คือเข้าซอยกันพัฒนานะครับคือ
ตอนนี้ครับมันก็เป็นการ mix เสียงที่ง่ายขึ้นนะครับเนาะ ตอนนี้จะมาฟัง sound ที่ mix นะครับ
หลายมือว่าจะเปลี่ยนเพราะรอบนี้ยอมรับว่าเพลงมันไม่ใช่แบบหมอลำจ๋า ฉะนั้นผมก็วิวแล้วมา เราลองเปลี่ยนโทนเสียงกลองดู เอาเป็นอีกโทนหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวลอง ติดตามฟังครับมือแรงมันจะเป็นโทนเสียงอย่างไรนั่นนะครับพอดี ถ้ามันเฮียยันมาผมก็ไม่เฮ็ดเนี่ยเพราะว่าบางที เฮากับบ่ฮู้ว่า อยู่หน้าบอร์ดมันสิเสียงอย่างไรพร้อมนะครับเพราะว่ามันต้องผู้หนึงตีผู้หนึงฟัง
ครับ แม่นครับ
เนาะเดี๋ยวที่นี่เฮาไปเบิ่งว่ามันสิดังยังไงเดี๋ยวลอง record เบิ่งเดี๋ยวให้น้องบิวลองตีเบิ่งเพราะว่าเฮียยันมันสิได้มี
ครับ
โอเคบ่รบกวนน้องบิวครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับเฮียยันลองสิมีครับผมตามไปครับผม
ครับ ไปฟังเสียงครับ ฟังเสียงครับ
บิวตีลองเบิ่งเดี๋ยวเฮียลองอัดไปให้แกฟังเบิ่งครับ
ครับ โอ้
เขา record